ไหนๆครับเวลาก็มีเหลือผมเลยขออนุญาตพูดเสริมเพิ่มเติมเนื้อหาเกี่ยวกับรถขับคนหน่อยนะครับ แม้ว่าในเรื่องราวที่เรานำเสนอไปนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีการพูดถึงทั้ง AI และรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆที่จะถูกผลิตในอนาคตนี้นะครับแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับทั้งนี้ AI ก็ยังเป็นแค่ AI ครับ ทางผมครับไม่ได้คิดจะดูถูกหรือว่าร้าย AI แต่อย่างใดแต่ผมคิดว่าในยามที่สถานการณ์นั้นคับขันจริงๆสิ่งที่เราควรจะพึ่งพาเนี่ยไม่ใช่แค่ AI แต่เราควรจะพึ่งพาตัวเราเองและควรตัดสินใจอย่างชาญฉลาด เพราะทางเราเองก็ได้มีการนำตัวอย่างอุบัติเหตุที่เกิดจากการผิดพลาดของมนุษย์ด้วยกันเองในเรื่องราวแล้วนั่นเองครับ ดังนั้นครับการตัดสินใจที่ดีที่สุดไม่ใช่มาจาก AI แต่ควรจะมาจากการที่เราประเมินสถานการณ์และการตัดสินใจโดยมนุษย์ตัวของเรานั่นเองครับ